และนี่ก็คือสิงโตในเรื่องนาเนียนะครับ มันอยู่บนบัลลังก์ของมัน เฮ้ยมันมาแล้วปิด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 สิงโตมันจะกัดเรา สิงโตนาเนีย ดูเราไปใกล้ขนาดไหนมันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับ เนี่ยมันรู้แล้วนะ มันรู้แล้วนะ ดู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  ดูดู
ไปดูหน่อยสิตรงที่มัน รื้อของอ่ะ
อืม อะไรโอ้ลื้อมาหมดเลยนะครับน่ะ คุมไว้ของพี่ภูมิมันน่ะ แหนมนี่มันซนจริงๆ ทำลายเต็มไปหมด ดีที่ไม่กัดถุงทรายพี่ภูมินะเนี่ยถุงทรายพี่ภูมิมันไม่มากัดนะ ถุงทรายของเล่นอ่ะ กัดแต่ถุงแกลบใช่ไหม ใช่ไหมแหนม เป็นหมาที่ซนขนาดนี้เลยใช่ไหม มองแม่มัน แม่มันดุจะตาย อืม
ออกไปมึงเจอแน่
<laughs> แล้ว